สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับกองทัพสหรัฐนั้นสั่งเสริมกำลังทางอากาศและยกระดับเตรียมความพร้อมสถานการณ์ในตะวันออกกลางครับซึ่งอ้างว่าเป็นการป้องปรามอิหร่านเคลื่อนไหวเพื่อดำเนินการล้างแค้นอิสราเอลการประกาศเรื่องนี้มีขึ้นสองวันหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐสั่งให้กระทรวงกลาโหมหรือว่าเพนตากอนของสหรัฐปรับตำแหน่งกองกำลังสหรัฐในภูมิภาคท่ามกลางความตึงเครียดหลังจากที่กองทัพอิสราเอลสังหารฮัสซัน นาสรัลเลาะห์ผู้นำสูงสุดของฮิสบอลเลาะห์และอาจทำให้อิหร่านตอบโต้ล้างแค้นพลตรีแพทริกไรเดอร์โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุในแถลงการว่าสหรัฐจะป้องกันอิหร่านและกองกำลังตัวแทนขยายวงขัดแย้งและจะดำเนินทุกมาตรการที่จำเป็นหากอีกฝ่ายใช้สถานการณ์นี้พุ่งเป้าโจมตีทหารหรือว่าผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาคแถลงการนั้นไม่ลงรายละเอียดนะครับและก็บอกว่าจะเสริมกำลังทางอากาศครั้งใหม่ในระดับไหนบอกเพียงว่าจะเสริมศักยภาพทางอากาศในเชิงป้องกันอีกไม่กี่วันข้างหน้าและยังมีคำสั่งให้ทหารตั้งอยู่ในความพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินหลายรูปแบบในภูมิภาค ทางด้านจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐบอกในรายการ This Week ทางช่อง เอ บี ซี ว่าเวลานี้สหรัฐมีกองกำลังในตะวันออกกลางพร้อมป้องกันตนเองและช่วยปกป้องอิสราเอลมากกว่าที่เคยมีเมื่อเดือนเมษายนในช่วงที่อิหร่านยิงขีปนาวุธและโดรนหลายร้อยลำโจมตีอิสราเอลในช่วงนั้นซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับในการโจมตีอิสราเอลโดยตรงของอิหร่านในขณะที่ทางด้านลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐมีคำสั่งให้กองเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส อับราฮัมลินคอล์นอยู่ในตะวันออกกลางต่อไปหลังจากที่เปลี่ยนเส้นทางจากการประจำการในแปซิฟิกไปยังตะวันออกกลางเมื่อหนึ่งเดือนก่อนคำสั่งนี้มีขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่กองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตี ยู เอส เอส Harry S. Truman ออกจากท่าเรือในรัฐเวอร์จิเนียเพื่อเดินทางตามกำหนดและเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐประจำการในตะวันออกกลางสองลำเป็นครั้งที่สองนับตั้งแต่ฤดูร้อนที่ผ่านมา กองเรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกวาสจะยังคงอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและตะวันออกกลางอีกต่อไปกลุ่มเรือนี้ประกอบไปด้วยเรือสะเทินน้ำสะเทินบก ยู เอส เอส New York ยู เอส เอส Hope Hill ที่มีนาวิกโยธินหลายพันนายพร้อมกับอพยพพลเมืองออกจากเลบานอนในกรณีที่จำเป็นสำหรับเรือวาสนั้นสามารถส่งเรือเล็กขึ้นบกได้ยังมีเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า บี ของนาวิกโยธินที่ช่วยให้ฝ่ายวางแผนทางทหารโจมตีทางอากาศได้หากมีความจำเป็นในเวลาเดียวกันนั้นกองบัญชาการกลางสหรัฐหรือว่าเซนต์คอมแถลงว่าสหรัฐโจมตีทางอากาศในซีเรียสังหารนักรบอัลกออิดะห์และกลุ่มไอซิสสามสิบเจ็ดคนเมื่อวันที่สิบหกและยี่สิบเจ็ดกันยายนในจำนวนนี้เป็นสมาชิกระดับแกนนำหลายคนด้วยกันในขณะที่มีการรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าการดำเนินการในการที่อิสราเอลนั้นโจมตีฮัสซันนัสรัลเลาะห์ในครั้งนี้ก็เป็นการโจมตีโดยใช้ระเบิดจากฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์ ขนาด เก้าร้อย กิโลกรัมสื่อใหญ่ของสหรัฐอย่างนิวยอร์กไทม์นั้นรายงานนะครับว่าคลิปวิดีโอของกองทัพอากาศอิสราเอลที่เผยแพร่กันออกมานั้นสรุปว่าอิสราเอลใช้ระเบิดหนัก สองพัน ปอนด์หรือว่าราว เก้าร้อย กิโลกรัมเจาะฐานบัญชาการใต้ดินสังหารฮัสซันนัสรัลเลาะห์ผู้นำสูงสุดของฮิสบอลเลาะห์ซึ่งเทรเวอร์บอลอดีตนักเก็บกู้ระเบิดของกองทัพบกสหรัฐบอกว่าคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นเครื่องบินรบเนี่ยแปดลำด้วยกันติดระเบิด สองพัน ปอนด์อย่างน้อย สิบห้า ลูกและระบุชนิดได้จากเครื่องบินรบบางลำว่ามันเป็นระเบิด บี แอล ยู หนึ่งศูนย์เก้า ผลิตในสหรัฐติดชุดอุปกรณ์นำวิถีหรือว่าเจเดนนะครับซึ่ง บี แอล ยู หนึ่งศูนย์เก้า เป็นระเบิดบังเกอร์บัตเตอร์ประเภทหนึ่งที่สามารถเจาะทะลุทะลวงอุโมงค์ใต้ดินก่อนที่จะจุดชนวนระเบิดนะครับด้านเวสไบรอันอดีตผู้เชี่ยวชาญด้านการเล็งเป้าหมายของกองทัพอากาศสหรัฐที่วิเคราะห์คลิปวิดีโอเดียวกันเห็นพ้องและเสริมว่าเป็นชนิดระเบิดที่เขาคาดหมายว่าอิสราเอลจะนำมาใช้เมื่อตอนประกาศโจมตีพุ่งเป้าสังหารนัสรัลเลาะห์ในฐานปฏิบัติการใต้ดินซึ่งรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นได้ประกาศเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับสั่งระงับการส่งระเบิดหนัก เก้าร้อย กิโลกรัมให้กับอิสราเอลเพราะเกรงความสูญเสียในชีวิตของพลเรือนในกาซาแต่ว่าสิ่งที่อิสราเอลนำไปใช้ในครั้งนี้ก็คือนำไปใช้สังหารฮัสซันนัสรัลเลาะห์ก็คงจะต้องรอดูว่าฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นจะออกมาระบุอย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้บอกว่ามีการระงับการส่งไปแล้วแต่อยู่ๆนั้นอิสราเอลสามารถใช้ระเบิดรุ่นนี้ไปสังหารฮัสซันนัสรัลเลาะห์ในเลบานอนได้นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ